นี้เรามางานนะคะ งานอะไรเอ่ย
Nanlite Master Tour ครับ
พาทุกท่านค่ะไปเจอกับ 4 วิทยากร คนเก่งช่างภาพฝีมือดังระดับโลกนั่นเองค่ะสำหรับงาน NanliteThailand ในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะจาก Nanlite Global ความสวยงามของผิวพรรณและก็ใบหน้าของนางแบบให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยมีงานหรือว่าในเรื่องราวของธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่าง ๆ นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยโฟกัส现在呢，我们在这里呢，跟我们的李老师在这里呢，那个现在呢，邀请你来教
一会儿我将给这个女孩拍一组有关。
มีการสาธิตนะคะในการถ่ายรูปให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันและสำหรับในช่วงสุดท้ายค่ะ สามารถนะคะมาฝึกแล้วก็ดูแสง
速度很好，
เลยว่า
我觉得我们的速度可以
master ของเรานะคะ
快啊，
ถ่ายแบบ close up แบบ
我觉得我们的速度还是很 快的。
face to face ใกล้มาก
等一下，再来一点。
บอกว่าเป็นการทำให้สีนะคะเป็นสีเมฆสีหมอกเหมือนเวลาเราเมฆครึ้มๆเนาะตอนเย็นๆนะคะจะได้แสงโทนประมาณนี้แล้วก็จะมีการใช้ไฟสีฟ้าค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าของโต๊ะนางแบบนะคะทุกคนจะเห็นเลย จะช่วยทำให้แสงที่ออกมานะคะดูสวยแล้วก็ผิวดู bright มากยิ่งขึ้น
อันนี้เขาลองเปลี่ยนมาอีกโหมดหนึ่งนะ แล้วก็เท่าที่เห็นเห็นปะ
สตูดิโอของมาสเตอร์หลีนั่นเอง
ตอนนี้เขาเปลี่ยนค่า speed เป็น 125 f8 แล้วก็ ISO 800 การจัดไฟก็มีการปรับเป็นประมาณนั้น
对，
สำหรับ session นี้น่าจะเป็นแบบแนวแฟชั่นนะคะ ออกแนว fashionista
OK，
เน้นโฟกัสนางแบบ
มีไฟบนไฟล่าง
และช่วงแรกที่เห็นทุกท่านเนี่ยเป็นไฟสีขาวเนาะ
我现在不等式，别动他头发，现在正好在这一边。
ไฟข้าง
ก็จะเป็นในเรื่องของ Product Line ของ
Yeah，no problem.
อันนี้แปลกมากคือเขาเอาไฟยิงตรงขั้นด้านข้างแล้วก็เปิด softbox ก็คือแบบเหมือนเป็นไฟแหละแรงๆ แล้วก็
สำหรับการจัดไฟในเทคนิคนี้นะคะ
ข้างบนก็เบาใช่ปะ
เป็นการจัดไฟ 2 แบบ จากด้านบนนะคะจะเป็นไฟ warm ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ
เนี่ยอ่ะ
อีกดวงหนึ่งนะ จะเป็นไฟโทนเย็นค่ะ ไฟขาวโทนเย็น
อ๋อ
และก็ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยนะคะ
ขอโทนเย็นแล้วก็เปิด softbox เลย
สร้างเงาตกกระทบบนหน้าน้องนางแบบค่ะ
耳机可以去掉的，还给我。
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย master ของเราใส่แว่นกันแดดตลอดเวลานะคะ ซึ่งนี่เป็นคำถามให้กับทุกคนด้วย เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไม master หลี่ต้องใส่แว่นกันแดดและถ่ายรูป เขาบอกว่าเดี๋ยวมีคำตอบให้ค่ะ
โอ้วันนี้อย่างเท่
ตอนแรกนึกว่าเท่ ไม่ใช่ มันเป็นเทคนิค ตอนนี้นะคะวางไฟสีฟ้า blue light นะคะบนโต๊ะ ด้านหน้าน้องนางแบบนะคะ ทำให้เกิดโทนของภาพที่ดู สว่างและเย็นมากขึ้น
เปิด
สำหรับ blue light เนี่ยอยู่ด้านข้างค่ะ
ดูไลท์อยู่ข้างๆ
ทำให้เห็นเลนส์ในตาของน้องนางแบบที่ชัดมากขึ้นนะ แสงค่ะที่ส่งตรงไปยังนางแบบนะคะ เป็นแสงที่สว่างมากขึ้น แสงจ้ามากขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะคะแสงก็คือเป็นแสงซ้ายเนี่ยไม่มี softbox แหละ
有耳来好。
แรงมากๆคือเราคิดว่าแสงแรงมาก
ในเรื่องของ
แล้วก็ยังมีบนอยู่ อะ
close up นะคะ
哦，so beautiful，真的帅帅帅。
โฟกัสจุดสำคัญก็คือ ใส่ของนางแบบ
การปรับตั้งค่ารู้สึกจะ speed
มาสเตอร์หลีนะคะก็
200 f9 ISO 800
เร็วมากเลยนะเพื่อที่จะให้เราได้จังหวะและก็ภาพรวมถึง
อ่ะอันนี้ก็คือ มีไฟอันหนึ่ง ยิงตรง แต่มี softbox ข้างล่าง ค่า F อยู่ที่ F8 speed 200
การจัดไฟในตอนนี้นะคะ
不带不带，
ก็เป็นการจัดไฟในโทนอุ่นแล้วก็โทนเย็นรวมกัน
先不带了，就这个就好了。对，其他的衣服
speed 200 ISO 800ค่า F เปลี่ยน
马上马上，
F 7.1 เลยผสม
3、
นางแบบเนี่ยจะสวยขึ้น
ใช่
3、2。
จมูกสวยขึ้นมาก
ถ่ายแบบไม่ต้องใช้แฟลชแต่ว่าได้ภาพออกมาที่สวย แล้วก็เป็นเงาที่ตกกระทบได้คมชัดมากด้วย
อันนี้ดีมากเลยเงาตรงจมูกอุ้ยสวยมาก
สำหรับแสงตรงนี้จะเป็นแสง gentle นะ
เงาตรงจมูกสวยมาก เขาก็ยังเปิดไฟดวงบนอะดวง
好吧，给到一个手背，好，好。
เปิดไฟดวงบนเป็นสีชม แล้วก็ดวงขวาเป็นสีฟ้า
然后，one two three。
แล้วก็มีไฟข้างหน้า ทั้งหมด500วัตต์ของ nanlite หมดเลยนะแสงออกจะเป็นแสงนุ่มๆนะไม่ได้แรงอะ
ตอนนี้ก็
ไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็คือถือ
มาสเตอร์เรา ตั้งเข่าเองเลยทีเดียว
นี่จัดไฟแบบนี้1ดวง2ดวง
看完了。
1ดวงตรงนี้ 500 วัตต์ก็เอาแต่ออกโทนฟ้า1ดวงตรงนี้500วัตต์มันเอาแต่แบบโทนส้มตอนนี้นางแบบนั่งแล้วก็มี
เปลี่ยนให้โพสสักเล็กน้อย
prop
มาสเตอร์ถอยออกมาเต็มตัวมากขึ้นนะคะ ปรับเลนส์ zoom in เข้าไปค่ะ
เขาบอกว่าตอนเขาถ่ายเขาจะมีตัวผู้ช่วยช่างภาพอีก2คน
แบบรัวๆ ชัตเตอร์รัวมาก เอาว่า ไม่ใช่ขาตั้งแล้วตอนนี้นะคะ
อันนี้น่าสนใจมาก
เหมือนเป็นการ mix นะคะระหว่างโทน warm แล้วก็โทน cool
จัดแสงอันนี้น่าสนใจมากอ่ะเดี๋ยวดู อันนี้นะคะจะมีดวงหนึ่งยิงตรงไปแล้วก็มีแผ่นซับแสงสีดำไว้ข้างอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ยิงไฟเบาเข้าผนัง
ตอนนี้ก็มาสเตอร์ถ่ายแบบ full body นะคะ
แล้วก็ยังมีไฟดวงบนข้างบนเหมือนเดิมไฟด้านข้างเปิดขาวบนเปิดเหลืองแล้วก็ยิงเข้าผนังแล้วก็เอาสีดำกั้นด้านซ้ายสีดำกั้นด้านซ้ายเห็นปะ
แบบเต็มตัวเลย 老师，两分钟之后2分钟了。
ยิงไฟเข้าผนังค่า f
นี่อาจจะ
5.6 speed 200 เมื่อกี้
in out เลยค่ะ
สวยวะเจ๋งเนาะ ไฟสวยมาก
ให้ทุกคนลองถ่ายของตัวเองก่อนเลยดีกว่า 可以过来吗？嗯，过来是怎么样？
อันนี้คือ station แรกให้ดูไฟเขานะ นี่คือจัดทั้งหมดเลยอ่ะไฟบน500เหมือนกัน500 500ตรงนี้เปิดเหลือง ตัวนี้ก็500แต่อันนี้เปิดขาวแล้วก็มีตรงนี้อีก เปิดอีกรอบหนึ่ง
อยากให้ได้ลองถ่ายกันอีกเช่นเดียวกันนะจ๊ะวันนี้ มันก็จะเป็นความนวลมากขึ้น
เขาลองปิดให้
แล้วก็ปรับเข้ามา
การติดตั้งไฟแบบนี้มันทำให้นวลขึ้น
ใช่แล้วใช่แล้ว
มีพื้นที่ในการทำงานในสตูเยอะขึ้น
อะไรต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภาพถ่ายแต่ละภาพจะเป็นในแนวของ portrait แบบ close up นะคะ ซึ่งโดยลูกค้าส่วนใหญ่นะคะของอาจารย์หรือมาสเตอร์เนี่ยก็คือจะเป็นลูกค้าในประเภทของการถ่าย portrait หรือการถ่ายโปรไฟล์ของตัวเอง รวมถึงการที่วันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินมาเพื่อที่จะได้ภาพแบบในแนวแฟชั่นแบบนี้ หลายๆคนคงอาจจะเคยเห็นภาพของเขาค่ะผ่านทางแฟชั่น magazine ต่างๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหาชมได้ยากและก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีโอกาสมากนักที่จะมาถ่ายให้ใครได้เห็นกันค่ะ โอเค ซึ่งต้องบอกว่าการถ่ายภาพนั้นเป็นการถ่ายทอดความสวยงามของผู้หญิงนะคะ เน้นในเรื่องของความสวยแล้วก็ความเป็นธรรมชาติ โดยการจัดแสงแล้วก็จัดไฟแบบนุ่มนวลค่ะ
Yes, so beautiful.
Yes.
Welcome to here.
<laughs> Your job very very good. I like it. Yeah, your portrait, your style, your music, perfect.
Yeah. Thank you.
แต่ในงานเนี้ยมันยิ่งใหญ่มาก เพราะเขาอ่ะมีระบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ถ่ายรูปปุ๊บ
ถ่ายปุ๊บได้รูปปั๊บ แล้วสามารถสแกนด้วยใบหน้าได้ นั่นก็คือระบบของศรีอยุธยาอารีแอนเป็นธนาคารไม่ใช่
ถามก่อนระบบถ่าย photo booth เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
Yellow
ไม่ใช่
อ้าวเขาเล่นไปแล้ว พี่เล่นสีของพี่ไปแล้ว เราสีอะไรอ่ะ
พี่สีอะไรเนี่ยสีครามอ่ะถูก
สีครามสีครามอ่ะ
สีคราม
ระบบสีครามเป็นยังไงไหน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 ดูสิ
ก็คือระบบของเราง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่ามันจะใช้แบบ real time real time หมายความว่านี่กล้องมันตั้งอย่างนี้เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ่ายปุ๊บมารับรูปปั๊บเราก็จะเอ้า เราก็ มายืนสแกนเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าทำให้ดูเลยสแกนโชว์เลยเราหารูปเราไม่เจอเลยไหมรูปเราไม่รู้อยู่ไหนใช่ไหมวิธีที่ง่ายที่สุดครับเราก็แค่เปิด QR ขึ้นมาสแกนเสร็จปุ๊บเด้งปั๊บเข้า
เด้งไหนท่าเด้งไหน
เด้ง เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับเราก็ใช้หน้าเรานี่แหละค้นหารูปเราเอง เมื่อกี้รูปเราไม่รู้อยู่ไหนนะในนี้นะ
สรุป
รอมัน generate นี่ไงเจอแล้วนี่ไงรูปเราที่ถ่าย
เยอะนะเราอ่ะ
นี่ไงหัวเราะ นี่ไงหัวเราะ ใช่นี่เห็นไหมแล้วก็โหลดง่ายด้วยโหลดง่ายสมมติเราอยากได้ทั้งหมดเนี่ย ส่งรูปทั้งหมดเข้าไปในไลน์เลย
สรุปคือเมมเต็ม
ปึ๊บเข้าไปแล้วเราก็ไปชอบรูปไหนเราไปเลือกอีกทีนึง สุดยอดนะ
ง่ายใครสนใจระบบก็สามารถติดต่อ
ติดต่อกิฟสันได้เลย
เป็นระบบนี่ครับ QR code ที่มี AI
มี AI ที่ดีหารูปได้ไวชื่อเว็บอะไร
สีคาม
สีคาม .co ครับฝากด้วยครับ
首先今天呢，我们大的方向是以广告摄影的一个曝光方式去来呈现今天这一。
โทน warm หรือว่าโทนอุ่นนั่นเองค่ะในการถ่ายภาพในแบบของเรานั่นเองค่ะ
อันนี้ master ที่2นะคะที่เขาถนัดในด้านเรื่องแฟชั่นนะคะ
วันนี้เราจะใช้ background เดียวเลยกับนายแบบนางแบบของเราทั้ง3คน ไฟนะคะเป็นไฟสีหลากหลายสีเลยที่ตอนนี้นะคะมี product มากมายออกมาค่ะ
รูปออกมาเลย
โอเคอันนี้มีการเปิดไฟเพิ่มอีกหนึ่งดวงเป็นไฟส้มนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ซึ่งกล้องของ Master นะคะจะเป็น Medium Format ที่มีขนาดใหญ่กว่ากล้อง Full Frame ปกติทั่วไป จะได้ภาพที่มีความละเอียดสูงและก็คมชัดมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ค่ะจะใช้เลนส์วายนะคะ ให้เห็นเป็นมุมกว้างค่ะ มีให้
对对，往后一点，身体别转，
โอ้โหรูป โอ้อันนี้เท่มากโหดมากคือคนนี้เก่งมากโดยที่แบบ ไม่ได้เปลี่ยนไฟเลยเปลี่ยนแค่เลนส์กล้องแล้วก็เขาใช้ฟูจิฟิล์มนะคะตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้เลนส์50เพื่อจะเอาแบบ detail หน้าในแบบนางแบบโหรูปนี้แบบ โคตรชอบอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้แบบดีมาก ขออธิบายไฟ station นี้ก่อนนะ ที่เราดูก็คือมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 ดวง วิธีการจัดไฟยังไง วิธีการคิดของเขานะ ช่างภาพคนนี้คือเขาเป็นแบบช่างภาพนิตยสารของ L'Officiel นะคะ แล้วก็นี้จะให้ดูไฟที่เขาใช้นะคะ จะเป็นดวงนี้จะเป็น key light จะเป็นส้มๆเข้ามาตรงนี้ใช่ปะแล้วก็จะมีไฟจากด้านหลัง คือเขาให้ main ความคิดว่า background เนี่ยมันมีทั้งสีน้ำเงิน เหลืองแล้วก็แดง เขาก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยเป็นแบบเหมือนตัวดวงเนี้ยค่ะ ดวงสีเหลืองเนี่ย เพื่อจะยิงมาข้างหลัง เพื่อที่จะเชื่อมความเป็นแบบ background กับแบบ และให้แบบอยู่ไกลมากยิ่งขึ้น เพื่อจะให้มัน pop up มากนะคือแล้วตัวเนี้ยพอยิงมาก็จะมี soft ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มีโฟมตัวเนี้ย reflect กลับไปนิดนึงอ่ะแล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือดวงนี้เขาให้เปิดให้มันเป็นแบบให้มันเปิดมาเขาเรียกว่าเปิดให้มันดูมีแสงอะเขาเลยใช้ฝั่งเนี้ยเป็นสีปกติเราถามมาแล้วทำไมถึงใช้สลับกันเพราะเขาต้องการเอาไฟสีเหลืองเนี่ยเพื่อจะเชื่อม background กับแบบแต่เปิดตัวนี้ให้มันสว่าง แล้วพอยิงมาปุ๊บมันก็สะท้อนจุดนี้นะ แล้วก็เขามีอีกดวงก็คือมีดวงนี้ ดวงนี้จะเป็นสีน้ำเงินเพื่อย้อมฉากให้มัน co ไปกับ background ที่มันเป็นสีน้ำเงินด้านหลังแล้วก็จะมีอีกดวงหนึ่งก็คือดวงนี้ ดวงนี้จะเปิดเป็นสีส้มยิงเข้าหน้า โดยที่มีโฟมฝั่งเนี้ยกั้นไว้หนึ่งระดับ โอเค แล้วก็มีดวงสีแดงดวงนี้ที่ยิงไปเป็น background ด้านหลัง ไฟเนี่ยมันจะสวยได้คือมันต้องแบบเชื่อมกันหมดเลย
กับ master คนต่อไปของเราค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและก็รับฟัง VTR จาก master Jia Yunlong ค่ะ วันนี้เนี่ยจะได้เห็นเทคนิคการจัดแสงการจัดไฟค่ะ ที่จะทำให้เครื่องประดับนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปร่าง shape หน้าตาของนางแบบนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะด้วยอุปกรณ์ขนาดเล็กและก็กระทัดรัดนั่นเองค่ะ 好了，今天准备了没有？
OK 了。
准备 OK。准备了没有？
准备了。
ใช้ไฟฉายค่ะ
笑笑
ค่ะ อยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ จะเป็น speed ในการเปิดหน้ากล้องนะ เปิดหน้ากล้องค้างไว้ 3 วินาทีค่ะ
好了吗？背景画了吗？看一下啊。
เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะในการถ่ายภาพของมาสเตอร์เจีย
地上。OK，look down. Yes. Good. 不行不行，你给它指歪了，一定是正中间。Look. OK. Yeah. Move. Hello, beauty. Look at me.
ตอนนี้นะคะ F ค่ะอยู่ที่ 13 นะคะ
One, two, three, go.
你刚才给脸上给我画了一下，在我摁的时候，一定要上去给他全脸换一
เขาเปิดไฟแค่ดวงเดียว
ซึ่งสำหรับเทคนิคของเจเหล่าซือนะคะ เขาก็จะใช้ไฟค่ะ แค่ดวงเดียวเท่านั้นนะ จะทำให้เห็นว่า background ค่ะ มันจะดำแล้วก็ชัดขึ้นค่ะ เพราะวันนี้ทำให้เห็นแล้วนะคะว่าเราใช้ไฟลงเลยจัดแสงแบบนี้ทำให้แสงเนี่ยมีสีออกมานวลนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจัดไฟแบบแสงแบบ cloudy แบบเมฆครึ้มๆนะคะ และนอกจากนั้นแล้วจะเป็นไฟและก็แสงเนี่ยที่มาลอดผ่านหน้าต่างใหญ่
station นี้ที่แบบเป็นเหมือนนักรบใช่ป่ะเขาถ้าทุกคนเห็นแบบ station อื่นแล้วรู้สึกเครียดใช่ป่ะ station นี้จัดไฟดวงเดียวแล้วมันจึ้งมากจึ้งแบบว่า แสงมันนวลอะแบบมันละมุนมากๆ โดยการที่มันยิงไฟดวงหนึ่งโดยใช้softbox แล้วนะ ยิงเข้าไปในร่มแล้วให้ร่มอะตีกลับมาอีกทีนึงแล้วก็จะได้ไฟแบบเปิดข้างหน้าฝั่งเดียว แล้วก็background สีดำคือละมุนมากนะคะ แล้วนี่คือรูปที่เราถ่ายได้มาปึ้ง
วิทยากรค่ะในงานเวิร์กช็อปต่างๆ เกี่ยวกับการถ่ายภาพ และก็สอนในเรื่องของการจัดแสงของเราค่ะนั่นก็คือคุณนันนันทิพัฒน์วุฒิศักดิ์เรียกได้ว่าคุณนี้ส่งจึ้งมากนะแล้วบอกว่าอุ๊ยจึ้งมากปังมาก อยากจัดแสงสวยๆ วันนี้แบบคุณนันต้องทำยังไงขอเทคนิคเล็กน้อย
อันนี้จะเป็นคนไทยนะคะ มาจาก Photo Candy นะคะ เจ๋งมาก สวยมาก
คือจริงๆก็คือถามว่าเทคนิคต้องทำยังไงมันไม่มีหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้จัดไฟ
เราเห็นเขาจัดไฟหลังหนึ่งดวง
การจัดไฟได้หลายๆแบบ
แล้วก็ซ้ายหนึ่งดวง
มีหลายๆเทคนิคต้องเรียนรู้จากหลายๆคน
ซ้ายเป็นสีชมพูขวาเป็นสี
ทำงานยังไงแล้วเราก็ปรับใช้
อีกสีหนึ่งแล้วก็มีไฟหน้าแล้วก็ไฟบน top เขาจัดไฟแบบเราเห็นนะมีหนึ่งดวงย้อนหลัง ซ้ายสีชมพู ขวาสีชมพู แล้วก็มีไฟ key light เปิดหน้า แล้วก็มี top แบบ top สุดๆ ดวงหนึ่งที่ไม่ได้ใส่โคมอะไรนะคะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ
เป็น background นะครับ สังเกตนะ background ของผมอ่ะมันจะมีไฟอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย ถ้าเกิดใครที่ดูเข้ามาในฉากตอนนี้จะเห็นว่ามีเป็นพระอาทิตย์ลายไทยด้านหลัง solution นี้ก็เลยเป็น solution ที่น่าจะเหมาะกับ setup นี้มากกว่านะครับดวงต่อมาก็คือเป็น backlight นะครับผม backlight คือไฟดวงที่ยิงใส่ด้านหลังแบบนะครับก็คือตอนนี้แบบบังอยู่แล้วก็มี backlight ไฟตรงนี้เนี่ยฟังก์ชันก็คือให้มันเป็นไฟที่สะท้อนพื้นน้ำมา ถ้าเกิดว่าใครเห็นด้านหน้าครับจะสังเกตว่าถ้าเกิดมองเข้าไปที่แผ่นฟอยล์ด้านล่างจะเห็นว่ามันสะท้อน กับไฟขึ้นมา ไฟดวงที่มันสะท้อนมาก็คือดวงนั้นครับดวงที่เป็น backlighting ดวงนั้น ซึ่งอันนั้นผมใช้เป็น nanlite SS 300B นะครับ ต่อมาครับผมอีก 2 ดวงเป็น rim light นะครับผม rim light ในที่นี้ฟังก์ชันของผมมันจะไม่เชิง rim light เท่าไหร่แต่ตำแหน่งมันคือ rim light ฟังก์ชันของมันก็คือเป็นไฟที่จะย้อมควัน ที่อยู่ตรงขอบๆนะครับให้ติดสีม่วงขึ้นมาสีม่วงจริงๆผมอยากได้สีม่วงอมชมพูให้สีเข้ากันกับชุดนางแบบแล้วก็ดอกบัวนะครับผมก็เลยใช้เป็นสีนี้แล้วก็อีกดวงนึงครับผมเป็น hair light นะครับก็คือตัวที่อยู่ด้านบนเลยตัวที่อยู่ด้านบนฟังก์ชันของตัวนี้คือมี2อย่างก็คือมันเป็น hair light ด้วยและสาเหตุที่ผมไม่ติดโคมหรือไม่ติด modifier เข้าไปก็คือผมต้องการให้แสงจากดวงนั้นเนี่ยมันไปโดนฉากหลังด้วยไม่งั้นฉากหลังที่เป็น background ของผมอ่ะมันจะมืดเกินไปนะสีมันจะเข้มไปแล้วมันจะไม่เห็นเป็นลายท้องฟ้ามันจะเห็นแค่พระอาทิตย์นะครับเพราะดวงนั้นก็คือฟังก์ชัน2อย่าง hair light แล้วก็เป็น background lighting ด้วยครับตรงนั้นต่อมาครับผมก็คือดวงด้านหน้าตรงนี้Nanlite Forza 300B Mark 2นะครับผมตัวนี้จริงๆผม
มีตรงนี้อีกเนาะ
มันเหมือนจะเป็น fill light แต่มันไม่ใช่ fill light ซะทีเดียวมันคือไฟที่ผมตั้งยิงใส่น้ำแล้วถ้าเกิดน้ำมีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมี
เยอะมาก อืม
pattern ขึ้นมาบนชุดถ้าเกิดแบบยืนแล้ววางชุดลงเนี่ยตัวนี้จะทำให้ที่ขอบชุดด้านล่างครับมันจะมีลายน้ำขึ้นมานะครับทีนี้ผมใช้
อืม
ติดกับ barn door ฟังก์ชันทำอะไรครับผมถ้า barn door นี้เปิดขึ้นมาแสงก็จะเข้าที่หน้าแบบอันนี้จะกลายเป็น fill light เต็มที่เลยแต่ว่า barn door ที่ปิดลงไปผมให้ต้องการให้ไฟเนี่ยโดนแค่น้ำและแสงที่เข้าตัวแบบเป็นแสงที่สะท้อนเป็นน้ำขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมีการจัดไฟใช้ มีการจัดโดยการใช้ ปิดตรงหลักถ่ายเป็น silhouette หรือเปิดตรงนี้ขึ้นมาให้ได้หลายๆ mood หลายๆแบบนะครับรวมการย้ายไฟไปตำแหน่งต่างๆใน setup นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันเลยนะครับการที่เรามี backlight ด้านหลังเนี่ยเราอาจจะเล่นกับ backlight ก็ได้นะก็คือเล่นกับ backlight ด้วยการให้ backlight เนี่ยมันแอบเข้ามาในมุมของตัวแบบนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็คือผมให้ backlight ครับ แอบลอดตรงคอออกมาอันนี้เหมือนเรายิงย้อนเข้าไปในพระอาทิตย์จริงๆครับผม
ค่ะเหมือนจริง
ได้เลยครับยังหันทางเดิมอยู่นะยังหันทางเดิมอยู่นะ โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มจริงๆเลยแล้วกันเอาบันไดออกได้เลยครับระหว่างรอจัดนะผม อีกข้อดีข้อหนึ่งในการใช้ไฟต่อเนื่องในการในสตูหรือการจัดแสงแบบนี้นะครับก็คือผมสามารถใช้ f stop กว้างเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ผมต้องการ
อื
ถ้าเกิดเราใช้แฟลชบางทีแฟลชจะกำหนดความแรงต่ำสุดไว้ที่1:16
ม
1:8 แล้วแต่ยี่ห้อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการใช้ speed shutter สูงแล้ว f ต่ำแล้วเราต้องใช้ High Speed Link ซึ่งแฟลชสตูดิโอไม่ได้มี High Speed Link ทุกอันนะครับแต่ว่าพอเราใช้เป็นไฟต่อเนื่องแล้วเนี่ย speed shutter เราไปเท่าไหร่ก็ได้ f เราก็จะต่ำเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอในการจัดไฟในสตูดิโอได้นะครับขอ สูจัดการได้ตัวนั้นให้หน่อย <laughs> โอเคครับผมพร้อมครับผม1 2โอเคดีครับ
อ่า
เดี๋ยวผ้าต้องเยอะกว่านั้นนิดนึงนะ ลองดูนะครับ1 2ครับ ตรงนั้นได้ครับ ควันไม่ต้องให้ฟุ้งมากนะควันเบาไม่ต้องให้ฟุ้งมาก
มาสเตอร์เป็นเลนส์อะไรคะ
50 1.2อ่ะ
อันนี้ค่ะ f 1.4 speed 1:1 640 ISO 200
โอเคครับ เอามือซ้ายมาตรงนี้ก่อน นะครับ1 2 butterfly ก็คือใช้ไฟเนี่ยตั้งตรงกลางอยู่ตรงหน้านางแบบเลยแล้วกดหน้าลงนะครับ
อันนี้นะคะถ้าดูได้นะ3อันเขาจัดไฟไม่เหมือนกัน ไฟอันแรกเขาตั้งไว้ซ้ายบนนะคะ อันหลังคือปิดไฟหน้าเลย
ให้เห็นที่ชัดยิ่งขึ้นเนาะพอเราใช้บัตเตอร์ไฟขึ้นมา
อันหลังคือไฟหน้ามาอยู่ข้างหน้ามากๆเลย
เดี๋ยวขอลดกำลังของตัว
แบบ butterfly จะเห็นจะอยู่บนตรงกลางหน้าตรงๆ ก็จะเห็นเงาตรงใต้คางนะ สวยมาก
อีกนิดหนึ่ง
เอาดอกบัวมาไว้ข้างนี้อันนี้หันข้างได้ หันทางนี้ได้เลย
เมื่อกี้เขาสะบัดนะเราก็ถ่ายได้แบบนี้เลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
มันนะฮะ
นี่คือไฟ LED นะ
1 2ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะขอสบายเตรียมนะ พร้อมนะครับผม1 2ฝั่งพี่โจครับต้องสูงนะครับได้
เมื่อสักครู่นี้เห็นมาสเตอร์พูดถึงเรื่องของ reflect จากน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากเห็นว่าเต็มตัวมาสเตอร์
ยังไม่ถึงนะครับ1 2
โอ้โห
ทีนะครับ1 2
เข้าประจำจุดเลยค่ะรวมถึงไฟจะเริ่มเปิดให้คุณได้ไปลองกันมีในแบบนางแบบ3คนหัวฝั่งเวอร์แล้วก็อีกหนึ่งคนมาสเตอร์เจียนี่เลย นักรบจีนของเราวันนี้น้องใส่ชุดนักรบนิ้วมาเลยนะจ๊ะได้พี่ขาแล้วก็ขอความร่วมมือวนๆกันเนาะ
จัดไฟโหดมากอยากจะบอกข้อดีของการจัดไฟ LED คือมันทำให้เราแบบ create งานได้มากยิ่งขึ้น ถ้าแบบแฟลชบางทีเราไม่สามารถเพิ่ม speed หรืออะไรได้แล้ว แต่การที่จัดด้วยใช้ไฟ LED เนี่ยสามารถแบบมันถ่ายต่อเนื่องได้ ถ่ายงานทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้ไปทีเดียวพร้อมกันได้ ก็อยากจะให้คนมาเปิดใจลอง nanlite นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ Nanlite Master Tour นะ วันนี้ก็คือจัดทั้งหมดเนี่ยรู้สึกจะเป็นไฟแรงมาก ตัวเบาสุดของเขาจะเป็น 60 วัตต์ ตัวอื่นก็คือ 300 500 วัตต์ ก็คือไฟกำลังไฟแรงมากนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เรา create งานได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางทีอะการใช้ไฟเนี่ยเราก็ต้องแบบทำให้มันเหมือนเป็นซอสเหมือนเป็นพระอาทิตย์ใช่ป่ะ ประมาณนั้นค่ะ
จากจุดแรกคือเริ่มจากการจัดไฟอะไรก่อนอะ
อ๋อเรื่องของไฟใช่ไหมคิดตรงไหนก่อนทีนี้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือเราดู
บอกใช่
reference แล้วก็คือดูเลยว่าอยากได้แสงตัวไหนจริงๆอ่ะ แสงคือแสงหลักแสง rim light อะไรเงี้ยคือมันก็คือมันต้องจัดที่ตัวแบบอยู่แล้วแต่ว่าผมคิดของฉากหลังก่อนก็คือฉากหลังที่ผมต้องการคือพระอาทิตย์อยู่ในฉากอันนั้นคือเป็น key เลยของอันนี้ก็คือพระอาทิตย์อยู่ในฉากที่เหลือเราก็เติมเข้าไปเพื่อให้หน้าแบบอ่ะมันได้ posture โค้งหน้าหรือว่าความสว่างที่พอดีก็ค่อยๆเพิ่มแต่ละดวงขึ้นมาครับผมเพื่อให้มันครบองค์ประกอบ
ยอดก็คือเริ่มจากการจัดด้านหลังก่อนแล้วก็ทีหลังก็ค่อยมาเป็นแบบ
ด้านหลังก่อนคือ
key light อะไรที่เขาบอกตามนั้นเนาะ
แต่ ใช่แต่ว่าแต่ละชุดไม่เหมือนกันแต่ชุดไม่เหมือนกันสำหรับเซนเนี้ย ฉากอ่ะมันคือก่อนเพราะว่าฉากเนี่ยมันคือ concept ของงาน แล้วก็มาที่แสงที่ลงแบบก็คือให้มันเข้ากันกับองค์ประกอบโดยรวม
แต่ที่เห็นมันมีความ detail ก็คือไฟดวงนี้ที่แบบว่ามีเปิดในน้ำแล้วก็ยิงขึ้นมาด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่คนรู้นะก็คือดวงนั้นยิงเห็นปะ ดวงหลักเขาบอกเขาจัดไฟเป็นตรงนั้นก่อนดวงหลัก แล้วก็มีย้อนกลับมาคือดวงหลักเนี่ยอยู่ด้านหลังฉากทีนะแล้วก็มีดวงเนี้ยที่ย้อนกลับมา2แล้วก็ key light 3แล้วก็4ที่เป็น4ที่ก็คือ top อยู่ข้างบนนี้ตัวนี้4แล้วก็5ยิงย้อน6 5แล้วก็6ปุ๊บใช่ไหม7ก็คือยิง ตัวนี้ยิงให้ไปโดนน้ำเพื่อกระทบทำไมต้องใช้ไฟ nanlite เหรอคะ
ก็เพราะว่ามี product มีหลากหลายดีครับผมก็คือตอบโจทย์การใช้งานได้ครบถ้วน ค่าพวกค่า CRI ค่า SSI หรืออะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างได้มาตรฐาน
คุณพี่เขาต้องบอกก่อนนะเขาทำสตูดิโอที่นนทบุรี พี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหม
ชื่อบุญครับ
พี่ชื่อบุญนะคะโอเคขอบคุณนะคะถามคนหล่อที่สุดในงานได้ไหมคะว่าทำไมคุณถึงใช้ไฟแนนซ์เอ้ย
ไฟแนนซ์ละไฟแนนซ์โอเค
ไฟแนนซ์ไลท์ไฟแนนซ์ไลท์
ก็ทำไมถึงใช้ใช่ไหมครับถ้าเอาความจริงหรือเอาความเล่นก่อน
เอาความเล่นที่จริงก่อน
เอาความเล่นที่จริงก็คือเขาส่งให้ใช้เขาส่งให้ใช้เขาส่งให้ใช้ <laughs> เราก็เลยใช้แล้วก็เลยใช้แล้วก็ใช้มาโดยตลอดเพราะเรามีหลายตัวมากเรามีตั้งแต่60 120แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอะไรแล้วนะ300มันถ้าจะไม่ผิดกำลังมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าเราไปใช้ ไฟนั้นตอนไหนไฟนั้นตอนไหน
คืออะไรปกติก็คือ
ปกติใช้ไฟที่บ้าน
แม่พิมนอนอยู่แล้วก็เปิด
ใช่ใช่
ประมาณ
ใช้ไฟบ้าน
ใช้ไฟบ้าน
ปกติเราก็ถ้าสมมติว่าหลอดไฟขาดบางทีเราต้องปีนขึ้นไปที่สูง เราจะต้องไปเปลี่ยนไฟมันนี่ยุ่งยากครับเราตั้งขาแล้วก็เปิด nanlite ส่องสว่างในบ้านได้เลย
300
ใช่ครับ
ไม่จริงๆคือ60
60อยู่แล้วครับจริง60เปิดไฟในบ้านสบายแล้วก็คือทำให้แสงสว่างในชีวิตของเรารู้สึกว่ามันสดใสขึ้นครับพอเราใช้ nanlite
เฮ้ยจบดีแต่ไม่มีสาระเลย
ครับ
ทำไมต้องใช้ nanlite เหรอคะ
nanlite ใช่ไหมไฟเขาดี
เพราะผมก็ใช้แนนซี่แล้วไม่ดี
เอ้ยไอที่มี UFO ใช่ไหม อ่ะโอเค nanlite เนาะ มันมีเขาเรียกว่าไงมันมี category ของพวก line up สินค้าเยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่โทษครับ category แปลว่าอะไรครับพอดีผมไม่รู้ แปลเป็นไทย
เอาง่ายคือมันคือ หมวดหมู่สินค้า ก็คืออย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอยากจะเติมไฟฮะแต่งบไม่มีก็ไปเอาแค่ power tube อันเล็กๆก็มาเติมไฟได้แล้วหรือจะแบบว่าจริงจังขึ้นมาหน่อยเราก็จะมีพวก ตัวที่บอกว่าเป็นฟอร์ซ่า และแต่ละอันก็จะมีความแรงก็แตกต่างกันไปเราก็เลือกอันที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์การทำงานของเราไม่จำเป็นแต่ว่าเฮ้ยต้องซื้อเบอร์สุดไม่ต้องเราดูตามงบตาม budget ตาม scope งานเราก็สามารถที่จะทำให้งานเรา perfect ได้แล้ว ประมาณ
เรางานหลังนี่ perfect ไหมคะ
บอกเลยว่า ถ้าตกทีนึงอะ perfect เลย
คือล่าสุดนะคะ เตรียมพบกับผู้กำกับหนังคนใหม่ค่ะ นี่ค่ะคุณคะ โอ้โห
ตอนนี้เราฟิตเนสอยู่ครับ เราเพิ่มกำลัง ไตเขาเรียกอะไร triceps
Triceps
ใช่ครับตรงช่วงแขน
Triceps แปลว่าอะไรคะ
triceps คล้ายๆไตรกีฬาครับ เราต้องเล่นออกกำลังกายเยอะครับเดี๋ยวปั่นจักรยานบ้างว่ายน้ำบ้างวิ่งบ้าง
นี่มึงอยากจะพูดอีกเหรอฮะ
เอออ่ะคนนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลัง operate กล้องที่เป็นไฟล์ 8K 17:9 Codec Red HQ อยู่ครับ
แล้วน้องน้องเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวเลย
เฮ้ยจริงๆ คือคนนู้นดูตั้งใจทำงานที่สุดนะ เออคนนี้คือแผนกกำลังใจใช่ไหมเออ
ลองลุกขึ้นมายืนไหมคุณ
ทำไมเราต้องใช้ไฟ nanlite นะคะ จากที่ Fender ใช้ไฟ nanlite มาก็คือสีค่อนข้างตรงนะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย อย่างเช่น Fender มี Forza 150B ก็สามารถใส่แบตกับสามารถต่อตรงได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเวลาไฟเนี่ยขึ้นขาแล้วก็เราต้องยกไฟขึ้นสูงๆใช่ไหมเวลาเรา set up แล้วเราก็สามารถต่อกับแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อเปิดหรือลดหรือว่าปรับสีอุณหภูมิไฟได้ด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออทำเราถึงแบบชอบใช้ nanlite นะคะแล้วก็เวลามีก็ตอนนี้ Fender มี nanlite 150B แล้วก็ 300 FS 300B 2 ดวง แล้วก็ทีมงานก็ใช้ nanlite หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวเล็กๆก็คือ Lolita 54อ่ะเป็นอันเล็กๆไว้สำหรับถ่ายแหวนถ่ายอะไรในงานแต่งนะคะ ก็ใครนะถ้าชอบ nanlite ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้ากล้องชั้นนำทั่วเมืองไทยได้เลยนะคะ วันนี้ Fender ไปก่อนแล้วนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพราะว่าเราตั้งใจทำกันมาก ๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย